ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดครับนะครับด้วงฟ้องเดให้ไปฟ้อง นะครับนะอินฟลูเอนเซอร์ประตูน้ำจะฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรผมเนี่ยผมไม่เคยกลัวนะจะถอนใบอนุญาตทนายก็ถอนไปเถอะ เพราะว่าคนอย่างผมไม่จำเป็นต้องใช้ใบอนุญาตทนายความเท่าไหร่ไง อาชีพหลักของผมก็คืออินฟลูเอนเซอร์เป็นที่ปรึกษาเป็นอาจารย์เป็นเจ้าของบริษัทเวลาจะไปว่าความเลยมีน้อย นะใครจะมาข่มขู่ถอนใบอนุญาตพักใบอนุญาตตามสบายนะครับเชิญคุณไปร้องเรียนกันได้สบายเลยผมจะมีใบอนุญาตไม่อนุญาตไม่จำเป็นผมเป็นเจ้าของกิจการ เพราะฉะนั้นฝากอินฟลูเอนเซอร์ประตูน้ำนะคุณจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ นะทำอะไรก็ทำไปเถอะนะนะครับผมไม่ได้สนใจถ้าผมกลัวนะผมไม่มานั่งจัดรายการไลฟ์สดหรอกเดี๋ยวคนนั้นไปร้องคนนี้ไปร้องมันญาติตามสบายครับเชิญเลยครับ นะผมจะมีใบอนุญาตทนายหรือไม่มีไม่ได้ต่างกันเลยครับ นะรายได้ต่างๆก็มาจากหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์สองที่ปรึกษาสามเป็นวิทยากรของสถาบันการเงินสี่เป็นเจ้าของกิจการ นะครับมีลูกน้องลูกน้องทนงทนายเยอะแยะไปที่จะทำหน้าที่แทนผมผมไม่จำเป็นต้องไปว่าความเองหรอกนะไม่ต้องมาโอ้เดี๋ยวจะไปพักใบอนุญาตจะถอนใบอนุญาตเอาเอาให้สบายเลยครับ จะถอนสายบัวหรือถอนใบอนุญาตก็แล้วแต่ นะครับ อืม เอ่อ เดเป็นเพื่อนกับ เอ่อพี่ลีน่าแต่ทำไม พี่ลีน่าอ่าด่าพี่เดอ๋อไม่เป็นไรแล้วเขาอยากจะทำอะไรก็ทำไปผมไม่เห็นสนใจอะไร เราก็เป็นเพื่อนกันรู้จักกันมานานกรรชัยก็เพื่อนกันพรรคพวกกันใครจะด่าพ่อด่าแม่ผมเต็มที่นะผมอนุญาตนะครับ เต็มที่เลยถ้าเรามีความสุขความเจริญเลยด่าพ่อชาวบ้านเขาแล้วเราสบายก็เอาตามสบายครับผมไม่สนใจนะผมหกสิบเอ็ดแล้ว นะครับไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นอะไรอะไรแล้วไม่ได้อยากเป็นรัฐมนตรีไม่ได้อยากเป็นสสเลยผมอยากมาจัดรายการแค่นี้พอแล้ว นะครับ อืม นะครับตามสบายเลย ลีน่าจะเอาใครออกจากทนายครับก็จากพี่เดนไงออกจากการทนายสบายก็ไปร้องไปอะไรสบาย ผมไม่กลัวถ้าผมกลัวผมไม่มาจัดรายการ นะครับนะและการถอนใบอนุญาตทนายไม่ได้ถอนง่ายๆนะแค่คนทะเลาะกันด่ากันไปกันมาจะถอนใบอนุญาตเนี่ยสภาทนายมันจะอะไรง่ายนะมีขั้นมีตอนมีคณะกรรมการมีอะไรต่างๆอุทธรณ์ฎีกามีศาลปกครองมันไม่ใช่ง่ายนะครับ นะไม่ใช่ว่าทนายความมาทะเลาะกันก็ถอนใบอนุญาตนะไม่มีหรอก นะครับผมก็มีมือมีตีนเหมือนกัน นะไม่ใช่ว่าเออใครจะมาเล่นกูได้สภาทนายเป็นสภาวิชาชีพ มาถอนใบอนุญาตอะไรง่ายๆแล้วคนด่ากันโดนถอนใบอนุญาตเนี่ยอย่างนี้คนเมากันด่ากันต่อยหน้ากันคนมีเมียน้อยก็ถอนใบอนุญาตเรื่องส่วนตัวอะไรนะผมไม่ได้นั่นอะไรหรอกใครอยากทำอะไรเชิญนะครับตามสบาย นะบอกแล้วก่อนนะถ้าถ้ากลัวไม่คงไม่มาจัดรายการอาชีพหลักผมไม่จำเป็นต้องไปว่าความนะ ชัดเจนนะ อยากรู้เรื่องที่อาจารย์บอกกับพี่คอนโดวันนั้นอะฮะที่ว่าดารามีเอี่ยวเรื่องตัก ก็ก็บอกแล้วเคนโดบอกว่าพวกนี้ต้องเป็นตัวการร่วมหรือไม่ก็เป็นผู้สนับสนุนก็เป็นหน้าที่คอนโดต้องพาผู้เสียหายไปแจ้งความเดี๋ยวรอผมกลับจากญี่ปุ่นวันที่หกที่เจ็ด เดี๋ยวก็นัดประชุมใหม่ อืมเอาป้าลีน่าออกจากความเป็นทนายความได้ไหมโอ้ยปล่อยไปผมไม่สนใจหรอก เขาจะทำอะไรก็เรื่องเข้าไป ทุกสิ่งทุกอย่างนะตัวเขาเองเขาก็เขาก็ต้องรับผลรับอะไรของเขาเองผมไม่ได้ ไปไปไปสนใจเลยนะ นะนะครับเขาอยากจะไปแจ้งความจับกรรชัยก็ไปกรรชัยก็ดำเนินคดีเขาไปก็เพราะอะไรเขาเพราะเขาปากเขาเองหรือเปล่าถามมาดูผมก็พยายามช่วยแล้วแค่นั้น นะครับอืม อืม อืม นะครับมีเรื่องอะไรเดี๋ยวพี่เดย์ก็ดูสบายๆเดี๋ยวพี่เดย์ก็ต้องลงไปกินข้าวนะ อืม รายการหนุ่มกรรชัยก็ดีนะเขามีอะไรแปลกๆเยอะ น่าสนใจ อืมผมอยู่ต่างประเทศเลยไม่ได้ติดตามข่าวประเทศไทยดราม่าเปิดรับบริจาคเนื่องจากว่ามีผู้ต้องการจะบริจาคเพื่อดูแลครอบครัวนักเรียน ก็คุยปรึกษาหารือกันว่าถ้าเราเปิดบัญชีประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักคิดว่าน่าจะป้องกันมิจฉาชีพได้ดีกว่าที่จะอาศัยเหตุการณ์แบบนี้ทำให้ประชาชนสับสนได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นะ ไปเปิดรับบริจาค นะ ก็ไม่รู้ว่าเหมาะสมหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ พบถังแก๊สที่แปดรถบัสรั่วชี้ต้นตอไฟไหม้ตรวจสอบยางไม่ได้แตกต่อนะครับยางไม่ได้แตกนะ นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถังแก๊สรั่ว แล้วก็ระเบิดนะฮะ อืม อืมไต้หวันนี่ก็อะไรพายุเข้านะ ญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะ อืม เร่งเยียวยาเหตุตัดไฟบ้านผู้ป่วยเคยกำชับเอกชนให้ดูตามความเหมาะสม นะครับ การไฟฟ้ารับตัดไฟบ้านยายป่วยติดเตียงจริงยันไม่ได้เสียชีวิตทันทีเร่งหาทางเยียวยาสาเหตุเนื่องจากไม่มีข้อมูลในระบบหากเป็นกลุ่มเปราะบางจะไม่ตัดไฟฟ้ามีระบบผ่อนผันเคยกำชับเอกเอกชน ที่เก็บเงินค่าไฟทำตามระเบียบดูดูตามความเหมาะสมแต่ไม่ทำตาม ก็เนี่ยคนจนนะแม่งก็โหดชิบหายเศรษฐีแม่งหลบเลี่ยงภาษี เนี่ยการไฟฟ้าไปตัดบ้านตัดไฟบ้านยายเนี่ยจนติดเตียง นะจนต่อมาถึงแก่ความตายหรือไง เนี่ยจังหวัดอะไรนครพนมอะไรเนี่ยโอ้ยดูข่าวแล้วแม่งโหดชิบหายรัฐบาลดูแลบ้างไหมนายกดูอะไรบ้างรัฐมนตรีทำอะไรดูปล่อยดูทำไมมันโหดกัน นะ มันโหดจริงๆอ่ะนะ อืม ผู้ประกอบการรถนำ นำเที่ยวโอดถูกยกเลิกทัศนศึกษาเก้างานทำให้ขาดรายได้เลี้ยงครอบครัว วอนขอให้เชื่อมั่นบัสนำเที่ยวเพราะเช็คสภาพทุกหกเดือนแต่หากจะให้ยกเลิกทัศนศึกษาขอให้รัฐบาลช่วยเยียวยาหารายได้ที่หายไป ก็คือไม่มีจะกินกันเนี่ยถ้าไปยกเลิกเรื่องทัศนศึกษาเนี่ย ผู้ประกอบการเขาก็ไม่มีจะกินเนี่ยประเทศเราไม่ก็เป็นอย่างเงี้ย พอมีเรื่องมีราวก็ไปไงยกเลิก อืม ชาดาชัยเศรษฐ์ไม่เห็นด้วยยกเลิกทัศนศึกษาชี้อย่าเอาความบกพร่องของผู้ใหญ่ทำร้ายเด็ก และแก้ปัญหาเป็นรูปธรรมหวังไม่ใช่ไฟไม่ฟาง เผยเจ้าของรถคนขับติดต่อมาอยากเข้าไปกราบศพ เนี่ยนี่ชาดาเขาอยู่จังหวัดอุทัย อืม นะครับ ถูกหลอกให้รักศูนย์ห้าแสนสุดสุดเจ็บใจสาวเอาเงินไปเล่นการพนันโอ้ วันเยอะแยะไอ้โดนผู้หญิงหลอกเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มันเป็นปัญหาจากความอยากของเรา ความอยากไม่เคยปราณีใครความอยากอยากมาก เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ อืม จำคุกอดีตรัฐมนตรีสิงคโปร์สิบสองเดือนรับสินบนสิบล้านบาท นะครับนี่ครับ อดีตรัฐมนตรีคมนาคมนะครับในข้อหาขัดขวางกระบวนการยุติธรรมรับของขวัญอย่างไม่เหมาะสมมูลค่าสิบล้านบาท โดยผู้พิพากษาบอกว่าการกระทำของรัฐมนตรี นะครับ เป็นการใช้อำนาจในทางมิชอบและกระทบต่อความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อรัฐบาล สิงคโปร์ประเทศที่เจริญแล้วแม่งยังมีรับสินบนนะแต่ของไทยในเรื่องรับสินบนเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยประเทศเราถึงไม่เจริญไงพี่น้องครับ อืมนะครับ อืม อืมอธิบดีกรมการขนส่ง ตั้งคณะกรรมการสอบผู้เกี่ยวข้องเหตุรถบัสไฟไหม้เข้มตรวจสภาพรถระบบวาล์วถังก๊าซปฏิบัติถูกหลักเกณฑ์หรือไม่วางกรอบแล้วเสร็จในสองสัปดาห์มึงก็ตั้งคณะกรรมการอยู่นั่นเนี่ย นะ ตั้งอยู่นั่นแหละคณะกรรมการแทนที่จะดำเนินคดีไล่มันออกไปจบๆไปจริงไหมครับพี่น้องตั้งกรรมการกว่าจะตั้งกว่าจะสอบก็พอดีไอ้ไอ้เจ้าหน้าที่ที่มันบกพร่องนี่ก็ไปไงตายหาไปก่อนหรือไม่ก็เกษียณจริงไหมมันตายก่อนนะมั้ง พี่น้องว่าไงล่ะ เออนะครับ นี่อะไรครับเนี่ยบกปคงร่วมกับปปงเข้าค้นบ้านร้านทองแม่ตั๊กพร้อมอายัดทรัพย์สินรถหรูมาตรวจสอบเงินในตู้เซฟแทบไม่เหลือเลยโอ้โหตำรวจกับปปงไปช้าเหลือเกินเนี่ยให้เวลาเขาขนหลายวันหรือเปล่าอืม นะครับอืมอยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยแหละ นะบ้านเจตั๊กกับบ้านผมใกล้ๆกันแต่เขาไม่ได้มาฝากผมไว้นะ อืม อืม เจ้าตัวอ้างนำเงินในตู้เซฟทั้งหมดคืนให้ผู้เสียหายที่นำทองมาคืนโอ้ยพูดดีทนายก็สอนมาดี จุกรู อืม อืม อืมเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละครับนะ เอาละครับได้เวลาที่พี่เดจะต้องลงไปกินข้าวเย็นนะขณะนี้เวลาที่ญี่ปุ่นนะครับกรุงโตเกียวนี่ก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับในกรุงโตเกียวนะนิโก้พูดผิดไปนิโก้นะห่างจากโตเกียวประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ นะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็มานั่งคุยนะอยู่ต่างประเทศต้องพูดเบาๆ เดี๋ยวเขาด่าแม่เพราะว่าเรามานั่งอยู่ในโรงแรมเสียงดังก็กระทบจิตคนอื่นนะครับ นะครับเออนะครับยังไม่มีเอาเงินเอาทองไม่ได้มาฝากผมไม่ได้ถ้าฝากผมเนี่ยผมก็เอาไปใช้หมด พี่เดประตูน้ำว่าไงเห็นได้ข่าวว่านั่งด่าผมไม่ได้ปล่อยไปเถอะผมถือว่าเป็นการให้ทาน คนประเภทนี้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ตายแล้วแก่แล้วนะปล่อยมันไปนะสาธุอืมเวรกรรมเดี๋ยวมันก็ตาม ไปแล้วนะ อืม